สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกล้วยอาเจียงพลายแก้วศักใบ วันนี้วันหยุดนะคะ ทุกท่านว่างๆนะคะ วันนี้พา พี่ชายใหญ่นะคะ เมื่อวานน้องสาวนะคะ วันเกิด น้องใจบุญนะคะ พาน้องใจบุญจัดวันเกิด วันนี้พาชายใหญ่นะคะ อาบน้ำนะคะ ขัดตัว กับเสาปูนนะคะ เดินไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เดินไปแล้วรอบหนึ่ง พ่อควานอาบน้ำให้นะคะ ขัดงาขัดตานะคะ ให้กับ ช้างนะคะ วันนี้ยืมหลักพ่อใหญ่หน่อยนะคะ ยืมหลักพ่อใหญ่ มาดูพี่แก้วใกล้ๆนะคะ บรรยากาศเย็นๆนะคะแม่ๆเย็นๆนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีงานนะคะ ไม่มีงาน หยุดอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ช่วงวันหยุดก็ต้องพาช้างอาบน้ำนะคะ เดินบ่อยๆนะคะ ทุกท่าน สุพรรษาอยากมาอาบด้วยไหมสุพรรษา ตัวป่วนประจำบ้าน20หลังนะคะ ตัวป่วนประจำบ้าน20หลัง ก็เราจะมีงานกันอีกทีก็ในวันที่4นะคะ4มีนานะคะ ไปกับแม่ใหญ่ ที่อำเภอ ศรีนรงค์นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เตรียมความพร้อมนะคะ พาน้องช้างออกเดินบ่อยๆนะคะ เมื่อวานคิวใจบุญวันนี้คิวพี่แก้วบ้างนะคะ คิวพี่แก้วบ้าง ก็วันนี้นะคะแม่ควาน ได้ตัดชุดนะคะ ออกแบบชุดใหม่นะคะ ให้กับ พลายแก้วนะคะ ก็เป็นลายไทยนะคะ แม่ๆจะได้เห็น ชุดใหม่นะคะ เวลาพี่แก้วออกงาน ในเร็วๆนี้นะคะ จะได้เจอชุดใหม่นะคะ เป็นสีแดงนะคะ แดงทองนะคะ เพราะว่า ควานหมายชอบสีนี้นะคะ สีแดงทอง นะคะ จะชอบลักษณะสีแบบนี้นะคะ เพราะว่า เราคิดว่ามันเด่นนะคะ ทุกท่าน คิดว่าสีแดงทองนี่เด่นนะคะ ถ้าเขาได้ขัดตัวอย่างนี้เขาสบายตัวมากเลยนะคะทุกท่าน สบายตัวมากๆเลย ที่บ้าน20หลังของเรานะคะหมู่บ้านช้าง ช่วงเช้านี่อากาศจะเย็นนะคะกลางคืนนี้เย็น ส่วน กลางคืนเย็นกลางวันนี้ร้อนนะคะแม่ๆ กลางวันนี้ร้อนมากเลยค่ะ โอ้แม่ใหญ่เราก็ออกเดินนะคะ แม่ใหญ่เราก็ออกเดิน พานเอพาแม่ใหญ่ออกเดินค่ะ แล้วก็สับเปลี่ยน กันเดินทุกๆวันนะคะให้ช้างเราได้ออกเดิน แม่ใหญ่หลังจากออกเดินแล้วนะคะก็จะมา อาบน้ำเช่นกันนะคะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะแม่ๆ ก็จะอาบน้ำขัดตัวนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ก็เราก็จะเดินแบบนี้ทุกวันนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยวันนี้นะคะ ร้อนสุดๆเลย ดึกๆจะหนาวนะคะทุกท่าน ที่หมู่บ้านช้างนี่ดึกๆจะหนาวนะคะ พี่แก้วอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ พี่แก้วอาบน้ำเสร็จแล้ว เดินไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ ก็จะเข้าที่พักนะคะพี่แก้ว ไอ้หนุ่มก้านยาวนะคะ จะได้ชุดใหม่แล้วนะคะแม่ๆรอลุ้นกันว่าชุดใหม่พี่แก้วจะเป็นยังไงนะคะ หน้าพี่แก้วออกเผือกมากเลย นะคะปีนี้ ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาว ควานคืออารมณ์ดีแท้นอ โอ้โอ้โอ้มาดูวิธีการลง โอ้โห สุดไปเลยครับ มาดูหน้าพี่แก้วใกล้ๆนะคะทุกท่าน นี่ น้องออกเผือกมากนะคะน้องออกเผือกมาก ออร่าจับมากนะคะ ผ่องมากนะคะวัยรุ่นก็อย่างนี้นะคะผิวพรรณดีนะคะ ไม่เหมือนเรานะคะ30อัพนะคะ30อัพก็จะเริ่มมีกระมีฝ้านะคะทุกท่าน ส่วนวัยรุ่นเขาก็จะผ่องนะคะ ถ้าเป็นหนุ่มก็กำลังเนื้อหอมนะคะ สาวๆกำลัง ติดตรึมนะคะช่วงนี้ โอ้โห อาบน้ำไปนี่ตัวดำเมี่ยมเลยนะคะ สุดหล่อของควานหมายนะคะกับแม่ควาน สุดหล่อของพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ ฝากทุกท่าน เอ็นดูนะคะสมาชิกครอบครัวกวยเจียงด้วยนะคะ ทุกเชือกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่พายแก้วนะคะแม่ใหญ่ทองคูณน้องใจบุญแม่สมใจ อีหลาคำแพงอ้ายแสนคำนะคะฝากเอ็นดูน้องๆด้วยนะคะทุกท่าน โอ้โห ดูอ้อยน่ะห่วงอ้อยมากนะคะ กลัวคนจะแย่งบอพี่แก้ว เอาอ้อยเสียดไว้ที่งานะคะทุกท่าน ห่วงกินห่วงกิน พาลูกชายไปไหนมาคะ
ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกาย
มาลง
วันนี้ เปล่งปลั่งออร่ามากพี่แก้วนะคะ เมื่อโดนน้ำนะคะโดนน้ำตัวดำเมี่ยมเลย เราจะเตรียมความพร้อมนะคะแม่ๆก็จะมีงานกันอีกทีนะคะ ในวันที่4มีนาคมนี้นะคะ4มีนาคมนะคะ ก็จะได้ไปทั้งแม่ใหญ่ทองคูณนะคะ แล้วก็พี่พายแก้วนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวกวยเจียงด้วยนะคะ ก็เห็นว่าในงานช้างประมาณ20เชือกนะคะขอบคุณ พ่อน้อยนะคะช่องโอเล่ FC Thailand ด้วยนะคะที่ ให้งานมานะคะกับครอบครัวกวยเจียงนะคะ พี่แก้วขอบคุณหน่อยแล้ว
ครับมาเร็วครับหน่อยครับ
ขอบคุณครับน้อย
ครับดี
ห่วงกิน
ครับ
นี่ควานสั่งนี่ทำได้เลยนะคะทุกท่าน ขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบด้วยนะคะ
พิ้วเลย หลับตาปิ้วปิ้วกินยา
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมาเร็วขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ